ของทองคำเนี่ยทองคำเนี่ยกีบเนี่ยคือไม่ต้องแต่งเลย
ค่ะ กีบเท้าเหรอคะ
กีบเท้าจะเสมอคือตั้งแต่เด็กจะเสมอขึ้นมาเรื่อยๆคือ จะเข้าประกวดเนี่ยคือไม่ต้องแต่งเลย
อ๋อ
เป็นอย่างนี้เลยครับ
ตัวนี้ได้มีการประกวดแล้วใช่ไหมคะพี่
มีการประกวดเมื่องานเทศกาลควายไทยครั้งที่9ที่อุทัยธานีครับ ก็ส่งไปใน
ได้
ประเภทควายลูกน้ำสะแกกังครับได้แชมป์ฟันน้ำนม
โอ้ ตัวนี้เหรอคะ
ได้แชมป์ฟันน้ำนม
เดินสนามครั้งแรกด้วย
ครั้งแรก
โอ้โห
ได้แชมป์ฟันน้ำนมซึ่งได้เข้าไปชิงแกนแชมป์กับพ่อเขาคือทองคำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม คอกควายเตาสุภาพใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้พื้นที่อยู่ตรงนี้พื้นที่หนองยะนาง
น้องยะนางใช่
จังหวัดอุทัยธานีนะคะซึ่งอยู่ข้างๆพี่เต๋อนี่คือ
ลุงวินัย
ไม่ใช่ชื่อใหม่ชื่อว่าอะไรพี่เต๋อ
ฮะ
ชื่ออะไรจำได้เปล่า
พชรพลตาสุภาพ
หรือว่าพัชรพลเตาสุภาพนะคะซึ่งอันนี้คือเป็นพ่อพันธุ์ที่
เพราะพันธุ์รุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาครับที่พัฒนาขึ้นมา
รุ่นใหม่ของพี่ ดีนะคะตัวนี้คือเป็นเหล่ากอของใครบ้างคะ
เรากอก็คือลูกพ่อของเขานี่เป็นเสี่ยทองคำ
โอ้เป็นเสียแล้ว
เป็นเสี่ยทองคำไปแล้วพ่อเขาเป็นเสี่ยทองคำไปแล้วครับ ส่วนแม่เขานั้นเป็นลูกของดาวซีพีครับ
ก็คือพ่อนี่เป็นของทองคำเป็นเสียทองคำไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็แม่เขาเป็นดาวซีพี
ใช่ฮะ
ตัวนี้นี่จากตอนนั้นที่คุณแม่มาได้เจอทองคำตอนนั้นคือเขาก็ตัวใหญ่กว่านี้นิดเดียวเนาะ
เจอทองคำครับ ใช่ใช่
ตอนนี้เขาอายุประมาณเท่าไหร่คะพี่วินัย
ตัว นี้อายุ17 เดือน 2 วันครับ
17 เดือน 2 วัน
ก็เท่ากับ1 ปี 5 เดือน 2 วัน
ค่ะ ใช่แล้วนะคะโหข้
โอ
นาดปีกว่าๆยังแบบว่าใหญ่ขนาดนี้เลยอะค่ะ การเลี้ยงดูของเขานี่ค่อนข้างที่จะยากไหมคะพี่
ก็ปกติครับเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายเชื่องครับแล้วควายเหล่านี้เป็นควายที่เลี้ยงง่ายเชื่อง นะครับกินง่ายก็ไม่น่าเชื่อมันจะโตขนาดนี้เหมือนกันเนาะก็มันเป็นสายพันธุกรรมสายพันธุกรรมที่ดี
ใช่ค่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ครับสายเลือดลงตัวกันก็ ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ 153 เซนฮะ
153 แล้ว 1 ขวบ 5 เดือน 2 วันโอ้โหไวมากเลยอะค่ะมาเป็นพ่อพันธุ์ของฝูงเราคือแทนเจ้าทองคำใช่ไหมคะ
ครับ ครับแล้วจะไว้ทำพ่อพันธุ์ครับทำพ่อพันธุ์เพราะว่า ผมดูแล้วอัตราการโตนะครับอัตราการโตเนี่ยซึ่งแปลกกับลูกควายที่เคยเพาะ
ค่ะ
มันโตเร็วมาก
อันนี้ก็คือเป็นลูกในข้อของเราเองใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับก็เป็น ทองคำผสมที่นี่นะครับแล้วก็ แม่เขาเป็นลูกของดาวซีพี นะครับแม่เขาเนี่ยก็คือตอนนี้ก็ไปอยู่ที่หนองขยางละ แม่ไม่ได้อยู่นี่นะครับพ่อก็ไม่ได้อยู่ตัวนี้เหลือแต่ลูกละ
เอาก็คือแม่ควายก็เป็นของเราเองแต่เป็นทายาท
ก็คือไปจากนี่ไปจากนี่ครับญาติแบ่งไปนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นทายาทของทองคำแล้วก็ ดาวซีพี
ซาซีพีใช่ฮะ
โหดูลำตัวของเขานะคะยาว100สูง 153
153 ครับ
โหพี่เต๋อสูงกว่าพี่เต๋ออ่ะพี่เต๋อ9 ขวบยังสูงไม่เท่าเขาเลยอ่ะเห็นไหมสังเกตง่ายๆนะคะคือต้นขาของเขานี่ก็ไปทางพ่อค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ที่สำคัญนะครับคือเหล่าของทองคำเนี่ย
ค่ะ
กีบเนี่ยคือไม่ต้องแต่งเลย
กีบเท้าเหรอคะ
กีบเท้าจะเสมอคือตั้งแต่เด็กจะเสมอขึ้นมาเรื่อยๆคือ จะเข้าประกวดเนี่ยคือไม่ต้องแต่งเลย
อ๋อ
เป็นอย่างนี้เลยครับ
ตัวนี้ได้มีการประกวดแล้วใช่ไหมคะพี่
มีการประกวดเมื่องานเทศกาลควายไทยครั้งที่9ที่อุทัยธานีครับ ก็ส่งไปใน
ได้
ประเภทควายลูกน้ำสแกกังครับได้แชมป์ฟันน้ำนม
โอ้ ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ได้แชมป์ฟันน้ำนม
เดินสนามครั้งแรกด้วย
ครั้งแรก
โอ้โห
ได้แชมป์ฟันน้ำนมซึ่งได้เข้าไปชิงแกนแชมป์กับพ่อเขาคือทองคำ
ตัวเนี้ย
เกษียณทองคำได้ชิง
โอ้โห
พ่อกับลูกชิงแชมป์ชิงแกนแชมป์กันครับสุดท้าย
พ่อ
พ่อก็ได้แกนแชมป์ไป
อ๋อแล้วลูกติดไหมคะลูกติด top five ไหมคะ1 ใน
ลูกติดแชมป์ในรุ่น
5 อ่า
แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมี 4-5 รุ่นเนี่ยไปชิงแกนแชมป์ซึ่ง
ค่ะ
champ of the champ ก็ต้องคือชนะ
แชมป์ตัวเดียว
ตัวเดียว นะฮะ
อย่างนี้นี่เองนะคะคือแบบว่าทองคำก็ได้แกรนด์แชมป์ไป
ได้แกนแชมป์ไป
อันนี้คือได้รางวัลระดับรุ่นของเขา
ในแชมป์ในรุ่นของเขา
ถ้ามีการประกวดอย่างเงี้ยดาวสยามชื่อดาวสยามใช่ไหมคะพี่
ดาวสยาม
แล้วจะมีการประกวดอีกไหมคะพี่จะส่งเข้าชิงระดับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีงานประกวดนะครับ ถ้าจะมีทางแถวสุพรรณอะไรพวกนี้ก็จะ พาเขาไปเที่ยวสนามนะฮะ
ลองไปเที่ยวสนามเองเนาะพี่เมื่อก่อนคุณแม่มาเจ้าทองคำสังเกตได้ตรงนี้สันคอด้วยนะคะคือความหนาของเขาใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ใช่
และหน้าผากของเขา
นี่หน้าตาเหมือนพ่อ
ทีแรกยังมองกับเต๋อเต๋อถามว่าเต๋อแม่ทองคำหายไปไหนเต๋อก็ชี้บอกนี่อ่ะนี่ <laughs> ทีแรกแต่แบบกำลังเถียงกับเต๋ออยู่เหมือนกันว่าทองคำคือแบบว่า
ต้นใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่กว่านี้อะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้
สูงกว่าไอ้ทองคำไปนี่สูงประมาณเท่าไหร่นะคะพี่
ตอนที่ไปตอนนั้น160 165ขึ้นนะครับ165 ขึ้น
อุ้ยอันนี้อีกไม่กี่เซนก็จะเท่าพ่อเขาแล้วเนาะ
นะครับครับความสูงมันมาดีครับมาดี
นี่
แม่มาเทียบตัวดิ
ตัวนี้
แม่สูงกว่าเขาแม่160
ก็แม่อายุเท่าไหร่
พี่นี่ดูเจ้าดูเหมือนได้ทางพ่อหมดทุกอย่างเลยนะคะพี่
ได้ทางพ่อครับได้หนานะหนาหน้าหนาหลังแล้วก็ได้แค่หน้าดี
เนี่ ยค่ะดู โหสมบูรณ์มากเลยค่ะแล้วอย่างนี้การเลี้ยงดูอย่างเงี้ยพี่ได้มีการ
ก็เลี้ยงปกติธรรมชาตินะครับไปกิน
ธรรมชาติของเขา
หญ้าเช้าเย็นนะครับแล้วกลางคืนก็มี หญ้าเสริมให้มีอาหารข้นเสริมบ้างนะครับแล้วมีน้ำมีหญ้านะครับ
เดี๋ยวนี้พี่ลงมาดูแลเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะพี่ตอนนี้
ก็ดูมีลูกน้องด้วยครับก็มาช่วยดูอยู่ตลอดนะครับ ก็ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติส่วนใหญ่เลี้ยงธรรมชาติ ให้ได้เดินได้ออกกำลัง
แล้วตัวนี้นี่มีคนมา ให้ราคา
ก็มี ครับก็มีครับก็มีแมวมอง
บ้างไหมคะเนี่ย เพราะว่าสวยขนาดนี้
มีไต่ถามกันมานะครับ ก็เขาก็อยากจะได้ไปทำพันธุ์หรือว่าอาจจะเอาไปประกวดอะไรไม่ทราบตอนนั้นนะครับก็มี
ค่ะ
ไล่ราคามา2 ล้านกว่าบาท
แม่ดูเล็บดิ
โอ้ เล็บสวยมากเลยเท้า
ลุงวินัยแต่งไหมครับ
ไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งเลย
ดูกีบเท้าเขาเท่ากันเลย
โอ้โห
กีบสวยมาก
ค่ะ กีบสวย แล้วถุงเท้าอะไรนี่ไปทองคำหมดทุกอย่างเลย
ทองคำตัวนี้มี3อ่องนะครับ1 2 3 อ่อง
นี่หนึ่งสองโอ้โห
3อ่อง
พี่เต๋ออยากได้เลยอ่ะให้ราคาแมวมอง2 ล้านกว่าแล้วพี่เต๋อชอบใจมากเลยอ่ะดูสังเกตง่ายๆเลยอะค่ะเราได้สังเกตเขาอีกไหมคะพี่ว่ามาเป็นพ่อพันธุ์ของเราเนี้ยเราต้องดูองค์ประกอบอะไรบ้างคะพี่
นะ ใช่ครับก็คือตอนนี้ก็คือผมกำลังดูการเจริญเติบโตเขาการพัฒนาการนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
อายุขนาดนี้โตมา เท่านี้ความส่วนสูงเท่านี้
ค่ะ
นะครับก็จะดูพัฒนาการไปเรื่อยสุดท้ายก็ต้องดูการถ่ายทอดพันธุกรรมคือการให้ลูก
อืม
ว่าลูกเขาจะมาเด่นดีไหมอะไรไหมประมาณนี้
เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่เต็มที่ในการที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์เนาะพี่
ยังครับ
เพราะว่าเขายังเด็กอยู่เลยอ่ะ
อายุยังน้อยครับ อายุยังน้อยแล้วก็ น้ำเชื้ออาจจะไม่แข็งแรงยังไม่แข็งแรง
ใช่ค่ะเต็มที่ประมาณ3 ปีใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ2 ปีครึ่งหรือ3
พ่อ
ปีเริ่
เริ่ม
มให้ผสมได้
โอ้ยอย่างนี้เท่ากับว่าอีกปีหนึ่งเนาะปีหน้าถึงจะเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อีกปีหนึ่ง ต้องใจเย็นๆให้อีกปีหนึ่ง
อุ้ยถ้าปีหน้าหนูมานี่เขาต้อง160กว่าแน่เลย
ถ้าโตแบบนี้นะครับ
ค่ะ
มีโอกาสถึงแน่นอนมีโอกาสถึงแน่นอน
ใช่เพราะว่าตอนนี้หนูมาครั้งนี้วันต้นเดือนมีนาวันที่1 มีนาโหปีถัดไปมา1 มีนาถ้าดาวสยามยังอยู่นะคะอยู่ <laughs> ยังอยู่กับพี่วินัยนะคะก็จะมาเห็นแบบว่า จาก153ตอนนี้153ปีหน้าอาจจะ160กว่าก็ได้
ใช่ใช่ครับก็มีเป็นไปได้
โอ้ โหเขาเชื่องมากดูพี่เต๋อเป็นรูป
อันนี้เป็นควายเด็กจริงๆแล้วอ่ะคือผมมันก็คือไม่ได้เลี้ยงแบบ ประกวด 100% น่ะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดตามฟาร์มต่างๆค่ายต่างๆเขาประกวด 100% เขาจะประคบประหงมมีการหัดเดินหัดยืนหัด
อืม
อันนี้ผมจับออกมาจากง่ายๆเลยคือดึงมาจากป่าเลยมายืนปุ๊บ
อืม
อยู่เลย
ก็คืออย่างนี้พี่ก็ดูแลเขาตั้งแต่เขาออกมาเลยดิคะตัวเนี้ย
ก็ใช่
ดาวสยาม
ฮะก็
ค่อยๆเห็นการพัฒนาเจริญเติบโตของเขามาเรื่อย
ครับครับครับ ครับก็เห็นการพัฒนาตลอดแต่ว่าตอนเล็กๆเขาอยู่กับญาติอยู่
ๆอืม
นะครับตอนโตตอนหย่านมค่อยเอามานี่
เริ่มเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีของคอกเตาสุภาพอีกหนึ่งตัวนะคะตัวนี้มีลูกของทองคำในคอกในฝูงของเรานี่ก็ประมาณ2ตัวเนาะพี่ที่หนูเห็นหน้าตาเขาไปทางทองคำเลยชัดเจนสีผิวชัดเจนอุ้ย
สองตัว สองตัว ใช่ครับ สองตัว นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหล่ากอที่เชื่องนะครับที่เชื่อง
อืม
มันสายอันนี้น่าจะเป็นชั้นเหลนชั้นโหลนของทองสุกอะ
โอ้โหทองสุกเขา
นะครับ เพราะว่าทองคำเป็นลูกเจ้าแสนแสนลูกเก้าเก้าลูกทองสุก
โอ้โห4 step
นะครับสายเข้ามาอย่างนี้แต่สายแม่เขาคือแม่ก็คือสายลูกของดาวซีพี
อืม
ดาวซีพีดาวซีพีก็ซึ่งเป็นควายเก่าของอุทัยเลยครับเป็นเหล่าเก่าอุทัยผสม ยีนลงตัวกับเนี่ยครับสายของ ทองสุกเนี่ยครับคือ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าเจ้าดาวสยามนี่ก็คือเป็นควายของอุทัย
เจ้าทอง
เลือดอุทัย 100%
เลือดอุทัยเกิดที่อุทัยเลยนะครับ
เป็นไงพี่เต๋อ
โอ้โห
ขอซื้อต่อพี่ลุงวินัย
5 ล้าน
ได้ไหม
<laughs> 5 ล้านแล้วเหรอพี่เต๋อ
เนาะ ให้ผ่อนส่ง4 ปีเหมือนรถยนต์ โอเคไหม
พี่เต๋อบอกว่าพี่เต๋ออยากจับไข่เขาแย่แล้วโหไข่เขาใหญ่มากเลยอะค่ะพี่ทำไม
จับ ดูได้ไหมครับจับได้ไหมครับ
จับไม่ได้
ลองดูสิลูกเพราะว่ายังไม่ลองไม่เคยจับสักที
ดีด เลย <laughs> ดีดแน่เลยพี่เต๋อ
ต้องจับหางก่อนต้องจับหางเขาก่อนกันเขาสะบัดใส่หน้าเรา
แต่ไข่เขาใหญ่อันทะเขาใหญ่มากเลยค่ะเพราะว่าหนูไปเคยไปบางที่แล้วแบบอันทะเขายังไม่ใหญ่เท่านี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ตัวน้องยังนิดเดียวอยู่เลย
ใช่
ไม่กล้าจับอะ
แต่อันนี้คือเขาสมบูรณ์ทุกเกือบทุกอย่างเลยอะ
ใช่คือมันก็ส่อการถ่ายทอดพันธุกรรมที่ดี
ใช่ค่ะ
ใช่
คือหนูมองดูว่าขวบกว่าๆหูยทั้งไข่ทั้งอันทะของเขาทั้งแบบต้นขาของเขาลำตัวของเขาบั้นท้ายของเขาแบบเต็มทุกอย่างเลยอะค่ะ ดูพี่เต๋ออันนู้นเขามีคาดตรงเท้าเขาเรียกว่าอะไรอะคะพี่
มันมีคาดหลังคา
ไอ้ ดำๆตรงนี้ค่ะ
ดดำคาดดำมีคาดดำ
เนี่ยค่ะ โห
มีคาดดำด้วย
แปลกมากเลยพี่เต๋อ แล้วตอนนี้ได้มีการผสมบ้างไหมคะตอนนี้ลองผสมบ้าง
มี ก็ปล่อยให้ขึ้นอยู่ตัวหนึ่ง
เหรอคะ
ครับแม่หนึ่งครับ
ติดหรือยังคะพี่
ยังครับยังไม่ผ่านรอบครับ
อ๋อ
เพิ่งเริ่มแต่ปกติแล้วก็ผสมเทียมครับใช้ผสมเทียม
ผสม
เพราะว่ายังเล็กครับ
แต่ถ้าติดนี่ถือว่าลองดูเหมือนกันเนาะ
ยังเล็ก ก็ลองดูเหมือนกันว่า เพราะว่าตัวพ่อเขาเนี่ยคือทองคำเนี่ยก็เริ่มมีทายาทตอนอายุยังไม่ถึง2 ปีเลยครับ
โอ
เกือบ 2 ปีนะตอนที่มาเลี้ยงกันอยู่แถวนี้ก็เขาผสมได้ลูกไป
้ แล้วสมบูรณ์ไปทางพ่อชัดเจนไหมคะพี่
ก็ไปทางพ่อส่วนใหญ่ไปทางพ่อแข้งขาโครงสร้าง
โอ้ โหอย่างนี้แสดงว่าน้ำเชื้อเขาดีมากเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ายังไม่ถึง2 ปีเลยอะเขาแล้วเขาแบบผสมติดอย่างเงี้ย
น้ำเชื้อดีน้ำเยอะของ ทองคำดีใช่ ใช่ฮะ
โหสุดยอดมากเลยอะ
ยีนมันเข้ากันนะครับยีนลงตัวใช่ดีในลงตัวกันก็
DNA มาอะไรอย่างเงี้ย โหดูหลังเขานะคะดูหลัง
ปกติเขาจะยืนหลังตรงครับอันนี้มันเป็น
<laughs> พื้น
ลูกพื้นลูกรังก็เลยย่อๆหน่อยก็เลย
บอกว่าใช่ค่ะดูเล็ดแน่นเลย
<laughs> ปกติถ้ายืนพื้นปูนเนี่ยพื้นปูนซีเมนต์ก็จะตรงใช่ครับ
จะหลังตรงเนาะเมื่อกี้คุณแม่เห็นดูเหมือนกันเพราะว่าหลังเขาจะตรงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะยืนสังเกตมาก่อนนะคะก่อนที่จะมาโชว์ตัวเจ้าดาวสยามตรงนี้นะคะดูหน้าตาหล่อเหลามากหล่อไหมพี่เต๋อ
ใช่ใช่ใช่ อืม
รอ
หล่อกว่าเต๋ออีกอะ
รอเปิดรอบมา
<laughs> คือเสาเอก
พระเอกครับเป็นลูกทองคำเหมือนกันเสี่ยทองคำเหมือนกันอีกหนึ่งตัวครับ
อีกหนึ่งตัว ซึ่งแสดงว่าอยู่ข้างนี้2ตัวของลูกของทองคำตัวนี้เขาอายุเขาเท่าไหร่คะพี่วินัย
สองตัว ตัวนี้ 15 เดือน
แล้วตัวนี้คือลักษณะเขาก็ไปทองคำเหมือนกันความสูง
ใช่ใช่เสี่ยทองคำครับกระดูกโครงสร้างดีครับ
เดี๋ยวนี้เป็นเสียทองคำไปแล้วดูเสียแต่หน้าตาเขาก็มาทางพ่อเหมือนกันนะ
เชียร์
ใช่ใช่ครับมันก็
คะคือเมื่อกี้มาเขานอนใกล้ๆกับดาวสยามหน้าตาจะคล้ายกันแต่ความลำตัว
ใช่ ใช่อย่างความสมบูรณ์ยังไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะลำตัวแล้วก็
สมบูรณ์ยังไม่ได้
ความสูงของเขาแตกต่างกันนอกจากมีดาวสยามแล้วก็มีเสาเอกอีกหนึ่งตัวแต่ที่หลักๆก็คือเราจะเน้นดาวสยามเป็นหลักก่อนใช่ไหมคะพี่ถ้าตัวนี้ถ้ามีชาวบ้านสนใจอะไรเงี้ยก็สามารถ
ครับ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  แบ่งไปทำพันธุ์ตัวนี้ไม่ถึงว่าถ้าเลี้ยงดีๆครับก็สามารถเดินสนามได้ครับเดินสนามได้เพราะแข้งขากระดูก
แบ่งไปได้
นะส่วนสูงลำตัวนะครับตอนนี้มันตัวนี้ลักษณะตอนเด็กๆเหมือนพ่อเขาตอนเล็กๆครับทองคำ
ค่ะ อื
ตอนเล็กๆคล้ายๆอย่างนี้
ม แล้วความสูงเขาก็ไปได้เนาะพี่เนาะเพราะว่าเพิ่งปีกว่าๆอย่างเงี้ย
ได้ยังไปได้อีกครับ ไปได้อีกนะครับก็ถ้าเราน้ำเลี้ยงดีๆนะครับเลี้ยงดีๆก็
โหถ้า ค่ะ
เกรดก็คงจะไม่หนีกระดาษสยามเท่าไหร่